โรงเรียนลำปลายมาศสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 32 ตั้งอยู่เลขที่ 719 หมู่ 1 ตำบลลำปลายมาศ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีครูและบุคลากรทางการศึกษา 127 คน มีนักเรียนทั้งสิ้น 2,786 คน ปัจจุบันมีนายไพศาล สังกเพศ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน อัตลักษณ์ ลูกลำปลายมาศ รักเรียน รักสิ่งแวดล้อม วิสัยทัศน์ โรงเรียนลำปลายมาศ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้คู่คุณธรรม นำสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญา นรานัง รัตนัง ปัญญา ประดุจแสงสว่างแห่งนรชน จากวิสัยทัศน์ อัตลักษณ์ และปรัชญาของโรงเรียน โรงเรียนลำปลายมาศได้ตระหนักถึงความสำคัญในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา จึงได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ซึ่งเป็นโครงการรูปแบบหนึ่ง ที่เชื่อว่าจะสามารถพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่งของสังคม และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข โดยได้จัดสภาพของโรงเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการนำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา มาสอดแทรกในการจัดการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ ตลอดจนนำมาประยุกต์ใช้ในการบริหารโรงเรียน รวมทั้งการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโดยรวม ดังนี้ 1. ด้านกายภาพ โรงเรียนได้จัดให้มีป้ายโรงเรียนวิถีพุทธ มีพระพุทธรูปบริเวณหน้าโรงเรียน มีหอพระพุทธรูปที่สงบร่มเย็น มีป้ายพุทธศาสนสุภาษิตติดตามที่ต่างๆ มีการจัดอาคารสถานที่ให้มีบรรยากาศที่ร่มรื่น น่าอยู่ มีห้องเรียนที่ส่งเสริมการพัฒนาจิตใจและการเรียนรู้ คือห้องเรียนสะอาด ปราศจากเสียงรบกวน ปลอดจากสารเสพติดทุกชนิด นอกจากนี้ยังมีสัญลักษณ์ที่สร้างความตระหนักให้รักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รวมทั้งจัดป้ายนิเทศให้ความรู้ข่าวสารต่างๆ มีห้องจริยธรรมที่เงียบสงบ เหมาะแก่การบริหารจิตและเจริญปัญญา 2. ด้านพฤติกรรมของนักเรียน ครู และผู้บริหาร ครูและนักเรียนมีพฤติกรรมที่ดีงาม มีการทักทาย ยิ้มง่าย ไหว้สวย นอกจากนี้ยังมีนิสัยประหยัดอดออมถนอมใช้ เช่นมีการฝากเงินกับธนาคารโรงเรียน นักเรียนมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เช่นการไปบริจาคโลหิตให้โรงพยาบาล นอกจากนี้ยังมีความใฝ่เรียนใฝ่รู้สู้สิ่งยาก 3. ด้านกิจกรรมประจำวันพระ ในวันพระ บุคลากรและนักเรียนจะสวมเสื้อสีขาว มีการรับประทานอาหารมังสวิรัติ ตลอดจนสวดมนต์ไหว้พระ ครูและนักเรียนไปถวายน้ำปานะแด่พระภิกษุและอุบาสกอุบาสิกา ที่ปฏิบัติธรรมในวันธรรมสวนะ ช่วงฤดูกาลเข้าพรรษา 4. ด้านการส่งเสริมวิถีพุทธ โรงเรียนจัดให้มีการจำหน่ายอาหารที่มีคุณภาพ ตามหลักโภชนาการและถูกสุขลักษณะ เพื่อให้นักเรียนได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย นอกจากนี้ยังสนับสนุนให้นักเรียนห่อข้าวมารับประทานอาหารที่โรงเรียน มีกิจกรรมชื่นชมผู้ทำความดีบริเวณหน้าเสาธงทุกวัน นักเรียนมีสมุดบันทึกความดี และมีการสอบธรรมศึกษาชั้นตรี ชั้นโท และชั้นเอก นอกจากนี้ยังมีพระมาสอนศีลธรรมในโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ และมีกิจกรรมตักบาตรประจำวันพฤหัสบดี 5. ด้านการเรียนการสอน มีการบริหารจิตและเจริญปัญญาก่อนเข้าห้องเรียน มีกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน คือมีการนำนักเรียนไปประกอบศาสนพิธีที่วัดใกล้โรงเรียน มีการร่วมกิจกรรมที่ชุมชนจัด เช่น การจัดขบวนแห่เทียนพรรษา ร่วมกับเทศบาลตำบลลำปลายมาศ มีการสร้างเสริมจิตอาสาในโรงเรียน คือกิจกรรมโรงเรียนสวยด้วยมือเรา ส่วนกิจกรรมสร้างจิตอาสานอกโรงเรียนได้แก่ การไปบำเพ็ญประโยชน์ ทั้งในชุมชนและวัดในท้องถิ่น รวมทั้งการออกค่ายพัฒนาหมู่บ้านต่างๆ เป็นต้น จากผลการดำเนินงานตามโครงการ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลในปีที่ผ่านมา ดังนี้ 1. รางวัลเหรียญทองการประกวดมารยาทไทย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 2. รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับประเทศ ในการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าของชมรมพุทธศาสตร์สากล ได้แก่ นายภาสกร สิมรำ โดยได้รับรางวัลเงินสด 100,000 บาท 3. รางวัลชมเชย การประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสารพันยะ และรางวัลชมเชยการประกวดบรรยายธรรมะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 โครงการมหกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา และ 4. นักเรียนผ่านการสอบธรรมศึกษาชั้นตรี ชั้นโท และชั้นเอก จำนวน 325 คน โรงเรียนลำปลายมาศได้ดำเนินการโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาคุณธรรมในสถานศึกษาต่อเนื่องทุกปี และพร้อมที่จะผลักดันให้มีการดำเนินการปลูกฝังคุณธรรม ความสำนึกในความเป็นชาติไทย และวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้จัดกิจกรรมต่างๆ ดังกล่าว จึงส่งผลให้นักเรียนส่วนใหญ่ในภาพรวม 90%มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน
เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้ ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง จากเจ้าชายสุขหล่นฟ้าทิ้งทุกสิ่ง เข้าป่าดง ทิ้งไปแห่งไหลหลงบำเพ็ญทุกรกิริยา แค้นกายจนหิวโหยร้องรอยสุดโสมเวทนา แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสว่างเลย พระองค์ทรงค้นพบ การเวียนจบของจักรวาล หนทางที่จะว่ายผ่านวัฏสงสารอันปลดปลง สายพิ